ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่เข้ามาพูดคุยกัน ดูคลิปสดๆด้วยกันทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้นะคะวันยังคงว่างงานในวันว่างๆ วันทำอะไรบ้าง ชีวิตของวันอยู่อย่างอย่างไรบ้าง ช่วงนี้วันลงคลิปกินให้พี่ๆน้องๆดูบ่อยๆนะคะ วันก็จะได้รับคำแนะนำแล้วก็ความหวังดีจากพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน ส่งเพจการทำอาหารไทยง่ายๆ เมนูอาหารไทยง่ายๆ และก็ request มาว่าอยากกินอะไรบ้าง คุยเมาท์มอยพร้อมกับทำข้าวกล่องให้คุณสามีไปด้วยนะคะ คือ <laughs> หลายๆคนยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์วันเนาะ <laughs> ว่าวันนะคะ เป็นสาวสายฝอ เป็นชีวิตผู้หญิงไทยในต่างแดนที่วันอยู่แบบประหยัดค่ะ ไม่ใช่ว่าวันทำอาหารไม่เป็นนะคะ พี่ๆน้องๆที่เห็นวันทำนู่นนี่นั่นแบบหน้าตามันไม่เหมือนอาหารไทย เครื่องปรุงมันไม่ค่อยครบอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าวันเป็นมาดามสายงกประหยัดเงินค่ะพี่ๆน้องๆวันเป็นคนที่วันจะกินอะไรนะคะ วันไม่ค่อยไปพิธีรีตรองค่ะว่าผัดกะเพราต้องใส่กะเพรา ลาบหมูต้องมีสาระแหน่ผักชีต้นหอมจากเมืองไทย คือมันมีอาหารไทยขายทุกอย่างนะคะที่นี่ แต่ว่าเอ่อมันราคาแพงค่ะ ส่วนวันนะคะ มั่นใจในฝีมือการปรุงอาหารของตัวเอง <laughs> มันหน้ามันหน้า วันจะไม่ค่อยใช้เครื่องปรุงที่มันครบค่ะ แต่วันจะประยุกต์ เพราะฉะนั้นอาหารที่วันทำน่ะ ส่วนใหญ่ก็คือประยุกต์ค่ะ ประยุกต์ใช้ ประยุกต์ทำ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเครื่องปรุงแบบ คือหลายๆคนที่เป็นนักดู YouTube เนาะ จะเห็นว่าผู้หญิงไทยคนนั้นที่อยู่เมืองประเทศนี้ คนนู้นอยู่ตรงนู้น เขากินแบบนี้ เขาทำน่ากินมากเลยอะไรแบบนั้น คือเขามีตังค์จ้าพี่น้อง ของวันนะคะ ไม่เน้นกินค่ะ ไม่เน้นกิน แล้ววันก็เลยทำเมนูง่ายๆค่ะ ก็แค่ได้รสชาติอาหารไทยวันก็อร่อยแล้ว เรียกง่ายๆว่าวันนะอยู่ เอ้ย กินเพื่ออยู่นะคะ วันไม่ได้อยู่เพื่อกินค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าวันทำไม่เป็นนะคะ แต่วันก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านด้วยที่หวังดีเนาะ วันก็ตอบ ตอบให้นะคะว่าทำไมวันถึงแบบบางทีผัดกะเพราไม่มีกะเพราอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะว่าวัน กินเท่าที่มีค่ะ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้เอานะคะว่าประยุกต์ทำอะไรแบบไหน ส่วนวันนี้วันทำอะไรมาชมกันจ้า ส่วนสามีวันก็เป็นคนกินง่ายๆค่ะ วันนี้วันไม่ได้ทำอาหารไทยนะคะ วันทำสปาเกตตี้พาสต้าค่ะ พาสต้าซอสมะเขือเทศนะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็ใส่เกลือค่ะ ปรุงรส แล้วก็พริกไทยค่ะ สามีก็กินง่ายเขาก็ไม่พิถีพิถันค่ะ สปาเกตตี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบใส่เครื่องปรุงครบร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เราสองคนนี่กินเพื่ออยู่กันทั้งคู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสค่ะ ไม่ซีเรียสอะไรเลย ตอนนี้ก็ผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ มะเขือเทศกระป๋องค่ะ ใส่กับครีมนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้รสชาติมันเข้ากันนะคะ ก็ปรุงรสด้วยพริกไทยกับเกลือค่ะ ก็ให้มัน เดี๋ยวเราชิมนะคะ ว่ามะเขือเทศกระป๋องอันเนี้ยมันเปรี้ยวมากไหมนะคะ นี่นะคะ เคี่ยวได้ที่แล้วค่ะ ได้น้ำสปาเกตตี้แล้วนะคะ ไม่ใช่สปาเกตตี้นะคะ พาสต้าค่ะวันนี้ เสร็จอาหารกล่องคุณสามีแล้วจ้า ส่วนภรรยากินอะไรมาชมกันนะคะ อืม แซ่บเข้มข้นอยู่เด้อพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ นี่จ้า พาสต้าซอสมะเขือเทศค่ะ อาหารกล่องหนึ่งกล่องค่ะ เสร็จแล้ว ส่วนวันนะคะ ชอบหาแนวประหยัดค่ะ โดยเฉพาะเราอยู่ในต่างแดนนะคะ พี่ๆน้องๆ อะไรประหยัดได้เราก็ทำ นี่วันเพาะถั่วงอกในขวดนมค่ะ แล้ว ได้ผลแล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวปกติวันจะเพาะสามวันค่ะ แต่วันนี้วันปล่อยเอาไว้สี่วันเลย ถ้าหน้าร้อนสี่วันคือยาวมาก นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ถั่วงอกในขวดนมค่ะ นี่ เทคนิคการเพาะถั่วงอกไปชมกันนะคะว่าทำยังไง สวยมากๆค่ะพี่น้องจ๋า อุปกรณ์นะคะก็จะเป็นขวดนมแบบนี้ค่ะ ขวดนมที่เราใช้หมดแล้วนะคะ ล้างจน นมหมดจาก กล่อง แล้วก็แช่ เม็ดถั่วเขียว ในน้ำร้อน น้ำร้อนที่เปิดจากก๊อกนะคะ ก็จะใช้ประมาณ ถ้า นมหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ถั่วเขียวประมาณนี้ค่ะ ไม่ให้มันหนาแน่นจนเกินไปนะคะ ก็ใส่ตามความหนาแน่นดูค่ะ ก็ใช้ประสบการณ์เอาเนาะ สำหรับคนที่ลองครั้งแรกก็ลอง ครึ่งของครึ่งนะคะ อันนี้คือสี่ส่วนใช่ไหม เราใส่เม็ดถั่วเขียวแค่สามส่วนค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะงอก ทะลุขึ้นมานะคะ ในระยะเวลา สามสี่ วันค่ะ ตอนนี้เรามาล้างขวดนมก่อนนะคะ ก็ล้างให้น้ำสีขาวของนมออกหมดค่ะ วันก็ล้างด้วยน้ำร้อนเลยค่ะ สามสี่รอบวันนี้ล้างไปแล้ว สองสามรอบแล้วนะคะ วิธีการเพาะถั่วงอกที่ง่ายที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กรอกถั่วเขียวลงไปค่ะ เมล็ดถั่วเขียววันจะ เพาะกินเองบ่อยมากก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวเอาไว้ในบ้านประจำนะคะ ถ้าชอบขามันสั้นๆแบบที่เราไม่ต้องมาหักขามันทำความสะอาดก่อนกินก็ สามวันได้ค่ะ ถ้าอยากได้ยาวก็สี่วันนะคะ วันนี้จะเพาะไม่เยอะค่ะ วันใส่เมล็ดไปเท่านี้นะคะ เติมน้ำร้อน น้ำร้อนจากก๊อกน้ำค่ะ เติมน้ำเกือบเต็มนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้หนึ่งคืนค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็ ปิดฝา เก็บเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้เอาไว้ในอุณหภูมิปกติได้ค่ะ แล้วก็พอเช้ามาเรามาเจาะรูแล้วก็เอาน้ำออก เดี๋ยวรอชมนะคะ ตอนนี้ก็แช่ข้ามคืนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะใช้กรรไกรตัดมุม ที่พอมี เมนูถั่วงอกแล้ว วันก็จะมีเมนูขนมจีนกับ ก๋วยเตี๋ยว โอ้ย ปีนี้ลืมซื้อเครื่องซุปนะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตายแล้วตายแล้ว กระเป๋ามันล้นจนลืมนู่นลืมนี่ค่ะปีนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทน้ำออกแบบนี้จ้า ตอนนี้บีบออกไปได้เลยนะคะ เวลาตัดรูอย่าให้รูมัน ใหญ่เกิน ให้ถั่วงอกเมล็ดถั่วเขียวมันลอดออกมาได้นะคะ ปกติวันก็จะเปิดทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ แต่วันนี้จะบีบให้เร็วๆ ให้มันหยดจนหมด หมดจนหยดสุดท้าย เดี๋ยวให้ดูเมล็ดที่เราแช่ข้ามคืนนะคะ มันก็จะพองๆแบบนี้ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ พองๆเตรียมงอกเป็นถั่วงอกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำเย็นเช้าและเย็นค่ะ สองครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ เอาน้ำออกให้หมดค่ะ วันจะปล่อยให้น้ำมันไหลออกให้หมดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ในที่ที่แสงแดดส่องไม่ถึงนะคะ ให้มั่นใจว่าน้ำมันไหลออกหมดเกลี้ยงก่อนนะคะ แล้วค่อยเก็บ ไม่งั้นมันจะทำให้เมล็ดถั่วเขียวเน่าก่อนที่จะเป็นถั่วงอก ทำแบบนี้ค่ะ เช้าเย็น เช้าเย็น เปลี่ยนน้ำวันที่สามจะได้ขาเมล็ดแบบสั้นๆค่ะ ถั่วงอกสั้นๆ ถ้าวันที่สี่ก็คือยาวพอกิน ถ้าใครชอบสั้นก็วันที่สามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมวันที่สามกันเลยนะคะ มาดูกันจ้า เป็นสี่วันที่สวยมากพี่น้อง โอ้ยสวยสวยสวย โอ้ยให้คะแนนเต็มสิบเลยค่ะวันนี้ ภูมิใจภูมิใจในผลงานตัวเองนะคะ นี่วันก็เปิดน้ำใส่ค่ะ เราก็ใส่น้ำทุกวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นนี่เลยค่ะ โอ้ยสวยมากพี่น้อง เทคนิคการเพาะถั่วงอกง่ายๆนะคะ ได้กินแล้วได้กินแล้ว สวยมากๆ ทำแบบนี้นะคะ สาวไทยในต่างแดน เราก็มีถั่วงอกกิน แล้วก็เราจะได้เมนูจากถั่วงอกอีกเยอะเลยค่ะ นี่ วันก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เอากรองเอา เอาถั่วเขียวออกค่ะ เปลือกออกนะคะ นี่ ได้ถั่วงอกแบบ ขาสวยมากค่ะ นี่เราไม่ต้องไปเอารากไม่ต้องหักขามันออกนะคะ เพราะว่ามันไม่ยาวเกินไป ถ้าหน้าร้อนนะคะพี่น้อง สี่วันนะ มันจะยาวมากเลยค่ะ พี่น้องที่อยู่เมืองไทยก็ลองทำดูนะคะ นี่เราได้ ถั่วงอกปลอดสารพิษ ปลอดสารฟอกขาวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำแบบนี้ เราก็จะประเดิมกันด้วยเมนูผัดไทยไข่เลยจ้า พรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันล้างตอนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ดูเมนูของวันกันจ้า เอาไว้ตำใส่ส้มตำเป็นตำป่า ก็อร่อยค่ะ แล้วก็กินกับขนมจีนเนี่ยนะคะ อื้อหือ นึกเมนูเลย ได้หลายเมนูแน่ๆค่ะ บางวันวันกินไม่หมดนะคะ วันก็เอามาผัดใส่ไข่ แค่นั้นก็อร่อยค่ะพี่น้อง ประหยัดไม่ต้องซื้อ ถ้าช่วงวันไปทำงานนะคะ วันก็จะปลูกไปให้เพื่อนด้วยค่ะ แค่เพาะใส่ ขวดนมนะคะ เอาน้ำเข้าออกเช้าเย็นก็เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เพราะว่าเวลาเราซื้อถุง ถั่วเขียวมาถุงหนึ่งกินได้เป็นปีเลยค่ะ วันก็จะเพาะไปแจกเพื่อนๆแล้วให้เขาไปล้างเอง ส่วนเมนูวันนี้นะคะ วันก็จะทำขนมจีนน้ำยากะทิ สูตรวันเอง <laughs> ง่ายอีกแล้ว ทุกสูตรมันจะง่ายๆหมดเลยค่ะ ที่อยู่ใน ถ้วยนะคะ เป็นถ้วยที่วันจะเอาไปปั่นเครื่องแกงค่ะ ก็จะเป็นพริกแห้งค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็จะเติม หอมแดงไม่ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็จะเอาไปปั่นนะคะ เป็นของแห้งที่เราตากมาจากบ้าน ตากตากมาจากเมืองไทยนั่นเองค่ะ เน้นหอมแดงกับกระชายเยอะๆ แล้วก็ คือมันไม่เป็นสูตร แล้วก็มันก็อาจจะ ไม่อร่อยเหมือนตอนที่เราอยู่เมืองไทยขนาดนั้นนะคะ แต่วันกินได้ค่ะพี่น้อง วันกินง่ายๆ เพราะฉะนั้นคลิปวันก็เลยไม่ใช่คลิปที่วันจะทำโชว์ทำให้เห็นสูตรทำเพื่อบอกสูตรอะไรนะคะ แต่เป็นคลิปที่วันเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตวันมากกว่าค่ะ ว่าอยู่ยังไงง่ายแบบเนี้ยง่ายแบบไหน คือวันนี้วันก็อยู่คนเดียวอีกแล้วนะคะ อยู่คนเดียวก็กินง่ายๆนี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ใส่ เกลือตอนที่เรา ปั่นพริกแกงนะคะ แล้วก็ ใส่กะปินิดนึงค่ะ ก็เกลือก็ไม่นิดนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปั่น ปั่นเป็นเครื่องแกงนะคะ ไม่โขลกเนาะ ประหยัดพลังงาน ประหยัดเวลาค่ะ ประหยัดเวลา จะได้ทำหม้อนี้ก็จะได้เก็บไว้กินกับ ถั่วงอกที่เราเพาะไว้ได้เลยนะคะ วันก็วางแผนมาเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่มีขาไก่ ไม่มีลูกชิ้นเลยพี่น้อง มันวันยังไม่ได้ไปห้างเลยนะคะ ส่วนคุณสามีก็ทำงานทุกวัน ยังไม่ได้หยุดไปซื้อของเลยค่ะ ตั้งแต่วันกลับมาจากเมืองไทยนะคะ สามีก็ทำงานทุกวันเลยจ้า โอ้ย ตอนนี้วันหาเครื่องปั่นนะคะ วันใช้เครื่องแบบนี้ เอาไปไว้ปั่นเครื่องแกงง่ายๆ แบบปั่นที่เราไม่ต้องการความละเอียดมากนักนะคะ นี่จ้า บรรยากาศตอนบ่ายสองเป็นไงคะ มืดๆนิดนึงนะคะ วันยังไม่ได้เปิดไฟตรงโซนนี้ นี้ก็ตั้งหม้อเปิดไฟค่ะ แล้วก็วันต้มเนื้อปลา เป็นปลาโทสที่เราเหลือจากวันที่เราทำอาหารฝรั่งวันนั้นนะคะ สองชิ้นค่ะ มันก็จะประยุกต์ทุกอย่างนะคะ พี่ๆน้องๆ อ่า เริ่มร้อนแล้ววันก็จะใส่เครื่องแกงที่เราปั่นใส่น้ำขลุกขลิกลงไปแล้วนะคะ น้ำยาเริ่มเดือดนะคะ วันเรียกมันว่าน้ำยานะพี่น้อง ก็เราก็ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ ตามเดิมไม่มีรสดีก็หนักผงนัวนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ วันจะทำน้ำยากะทิมันคล้ายๆน้ำยาผสม อันนี้สูตรนี้นะคะ เราหากินได้แถวบุรีรัมย์แล้วก็โคราช น้ำยาแบบนี้ น้ำยาพริก แล้วก็ใส่ทั้งปลาร้าใส่ทั้งพริกแกงนะคะ อันนี้กะทิค่ะ เป็นกะทิกล่องของสวีเดนนะคะ แต่ว่ามะพร้าวมาจากไทย แต่เอามาบรรจุใส่ยี่ห้อที่สวีเดนค่ะ ก็รอให้กะทิแตกมันนะคะ อืม กะทิของสวีเดนเนี่ย เอามาบรรจุที่สวีเดนก็หอมนวลหอมนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ โคโค่แบบนี้นะคะ ซื้อที่ห้างในสวีเดนได้เลยจ้ะ ไม่ต้องซื้อกะทิจากเมืองไทยก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ ส่วนกะทิที่เมืองไทยก็มีขายที่สวีเดนหมดเลยนะคะ พวก รสดี เอ้ยไม่ใช่รสดี อร่อยดี ชาวเกาะมีหมดค่ะ ทีนี้นะคะ พอน้ำมันเดือด เราจะเห็นมันของกะทิเริ่มออกแบบนี้ วันเอาเนื้อปลาที่เราต้มนะคะ ไป <coughs> ปั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมเนื้อปลาจ้า เราก็ปิดต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ปลาร้าตอนท้ายค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นจะกระจายค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเส้นขนมจีนรอได้เลยจ้า ส่วนเส้นขนมจีนเราก็ใช้แบบนี้ค่ะ ขนมจีนแห้ง เอามาต้มค่ะ ก็จะกินตอนไหนก็สะดวกสบายนะคะ ยี่ห้อนี้ที่สวีเดนจ้า อันนี้ก็ชีวิตสาวไทยบายพิมพ์ชนกนะคะ น้องพิมพ์ซื้อมาฝากวันค่ะ น้องพิมพ์ที่น้องพิมพ์ซื้อมาทั้งปลาร้าทั้ง ขนมจีนยังไม่หมดเลยนะจ๊ะ ให้พี่กินได้ทั้งปีเลยอะของฝากน้องพิมพ์กับนุช ต้มไม่เยอะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ร้อนเนาะ อยากกินก็ค่อยต้มใหม่ค่ะ มาจ้าปรุงรสกันนี่นะคะ ดูหน้าตาน้ำยาขนมจีนของวันจ้า เขาเรียกว่าน้ำยาผสมนะคะ แบบนี้ นี่ แล้ววันก็ชิมแล้วนะคะ คือเราใส่เกลือไปแล้ว มันก็จะมีรสเค็มนิดนึงค่ะ ลูกโดดจ้า แล้วก็วันจะปรุงรสด้วยปลาร้า ซึ่งเรามี กะปิตอนที่เรา ตำเครื่องแกงไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องปรุงเยอะค่ะ นี่ก็เป็น น้ำปลาร้าของน้องนุชอีสานสวีเดนกับพิมพ์ ชีวิตสาวไทยในสวีเดนนะคะ ที่มาเก็บเห็ดกับวันก็ซื้อของมาฝากยังไม่หมดเลยจ้า นะคะ เดี๋ยวขอชิมอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่แรกมันก็เข้มข้นอยู่แล้วนะคะ อืม แซ่บมากพี่น้อง ให้เดือดต่อสักพักหนึ่งค่ะ ในขณะที่เรารอขนมจีนกับน้ำยาให้ได้ที่นะคะ นี่ค่ะ ผักที่วันกินวันนี้นะคะ ก็เป็นแครอทค่ะ เน้นผักนะคะ พี่น้อง วันกินตอนเย็นค่ะ ตอนนี้เสร็จก็บ่ายสามพอดีค่ะ แล้วก็นี่ถั่วงอกวันก็เก็บแล้วก็ใส่กระป๋องไว้แบบนี้นะคะ ใส่กระปุกไว้ โอ้ยแบบไซส์สวยมากพี่น้อง โอ้ยสวยจัง ภูมิใจ <laughs> มันไม่ได้สวยทุกครั้งนะคะ มันจะไม่สวยเพราะอะไร คือถ้าเราลืมลืมใส่น้ำเช้าเย็นค่ะ มันจะไม่สวย แล้วก็ถ้าเรา เอาน้ำออกไม่หมดก่อนที่เราจะเอาไปเก็บในที่มืดก็จะเน่านะคะ แต่ครั้งนี้คือสวยมากพี่น้อง เดี๋ยวรอขนมจีนจ้า น่าจะได้ที่แล้วนะคะ วันต้มเส้นขนมจีนค่ะ ต้มเส้นนิดเดียว เน้นผักค่ะพี่ๆน้องๆ เขาจะใส่น้ำเย็นกันใช่ไหมคะ วันจะกินเลยนะคะ วันก็ ลงเลยค่ะ ไม่ต้องมาจับเส้นนะคะ วันก็เลยกิน แบบนี้เลยจ้า กับน้ำยาของเรามาค่ะ พี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาค่ะพี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เรียกว่าได้ที่ อร่อยมากๆ ขอบอก เติมน้ำยากันจ้า เอาน้ำยาเยอะๆ เดี๋ยววันเพิ่มผักอีกนะคะ ก็ยั่วๆพี่ๆมื้อเที่ยงที่มาดูคลิปสดๆด้วยกันนะคะ อืม ลูกโดดค่ะลูกโดด นี่ เสร็จแล้วจ้า ขนมจีน น้ำยาสูตรวันเองนะคะ ประยุกต์ใช้ประยุกต์กินค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆน้องๆ ถึงขั้นตอนการกินแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาผสม วันเรียกมันว่าน้ำยาผสม ถ้ามีขาไก่แล้วก็มีลูกชิ้น เอ้ย มันจะอร่อยฟินมาก เดี๋ยววันค่อยเติมขาไก่ ค่อยรอบหน้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าเมนูขนมจีนวันทำกินบ่อยมากๆนะคะ นี่ก็คือวันเล่าให้ฟังชีวิตของวัน อยู่ง่ายกินง่าย คือหลายๆคนที่เขาเป็นเชฟ เป็นแม่ครัวมืออาชีพ พ่อครัวมืออาชีพ เวลาเขามาดูคลิปที่วันทำกินแล้วนะคะ เขาก็จะวันขอใช้คำว่าตินู่นตินี่ แต่ติเพื่อเพื่อก่อวันเข้าใจค่ะ แต่ว่าวันไม่ได้เน้นทำอาหารให้สวยงามนะคะ วันเน้นทำอาหารกินเพื่อปากเพื่อท้อง มันก็เลยกลายเป็นเมนูง่ายๆแบบนี้ ที่วันทำคลิปอาหารวัน ต้องการเล่าเรื่องความเป็นมาของการใช้ชีวิตที่สวีเดน แล้วก็เล่าเรื่องความเป็นมาของวันนะคะ วันไม่ได้เน้นที่อาหาร วันก็ต้องขออภัยมาก แต่วันก็ยังขอบคุณนะคะ ไอเดียดีๆ ความคิดดีๆ ความห่วงใย ความหวังดีที่ส่งเพจอาหาร ช่องทำอาหารอะไรต่างๆ มาให้วันชม แต่วันไม่ได้เน้น ถ้าวันจะทำสวยๆแบบนั้นวันต้องไปซื้อเครื่องปรุงเพิ่มอะไรเพิ่มแบบนั้นคือวันไม่สะดวกจริงๆค่ะพี่น้องวันไม่มีเวลาแล้ววันก็อยากกินของที่เราซื้อมาให้หมดทุกชิ้นไม่อยากทิ้งเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นอะไรที่มันขาดได้บางอย่างวันก็ไม่ซื้อมาทำกับข้าวนะคะเดี๋ยววันขอกินขนมจีนฝีมือตัวเองแล้ววันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ทานมื้อเที่ยงให้อร่อยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทานใครที่อยากจะลองขนมจีนแบบนี้
ออกจากบ้านเข้าป่า มาไกล โลกสดใส ชีวิต ได้เรียนรู้
มาบ้านวันจ้าขอบคุณมากๆค่ะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน